ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโลกภูมิอากาศเพี้ยนๆในปีที่แล้ว 2022 หรือปีเสือเนี่ยมันสร้างความเสียหายมากกว่า 10 ล้านล้านบาทและเป็นความเสียหายที่รุนแรงที่สุดในรอบทศวรรษที่ผ่านไปนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยตลาดสุวรรณเกลียวทองสาขาหทัยราษฎร์ 31
ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโลกภูมิอากาศเพี้ยนๆในปีที่แล้ว 2022 หรือปีเสือเนี่ยมันสร้างความเสียหายมากกว่า 10 ล้านล้านบาทและเป็นความเสียหายที่รุนแรงที่สุดในรอบทศวรรษที่ผ่านไปนะครับ AON นะฮะเป็นธุรกิจประกันภัยชื่อดังของโลกแห่งหนึ่งนะครับเขาได้ทำการรวบรวมสถิติและข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องความเสียหายทางภัยพิบัติทางธรรมชาติในปีขาลและปีเสือที่ผ่านไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปิดเผยในคืนที่ผ่านมาบอกว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อนในปี 2022 เนี่ยนะฮะสร้างความเสียหายต่อมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงถึง 313,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐวันนี้ 33 คูณครับ 10.33 ล้านล้านบาทในตลอดทั้งปีที่ผ่านไปนี่คือความเสียหายจากภัยพิบัติล้วนๆเลยนะฮะที่กระทบภูมิภาคนู้นประเทศนี้โซนนู้นโซนนี้เกิดน้ำท่วมใหญ่น้ำเชี่ยวไหลหลากพายุทอร์นาโดแผ่นดินไหวโอ้โหทุกรูปแบบนี่นะฮะและปรากฏว่าในมูลค่า 10.33 ล้านล้านบาทของความเสียหายภัยพิบัติที่กระทบต่อเศรษฐกิจในปีที่แล้วนี่นะครับมีการประกันเพียงแค่ครึ่งเดียวโอ้แค่ 50% นะฮะของความเสียหายทั้งหมดก็คือว่า เวลาเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติทำลายสินทรัพย์ทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับมีการประกันแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นคือประมาณ 4.36 ล้านล้านบาทเท่านั้นเองนะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าไอ้ประเภทภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยที่มันสร้างความเสียหายในปีที่แล้วเนี่ยเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรมากน้อยแค่ไหนและอาจจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับ AON บอกอย่างนี้ครับว่าจำนวนครั้งการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะเอายกตัวอย่างเช่นน้ำท่วมพายุเฮอริเคนเป็นต้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าในปีที่แล้วเนี่ยเกิดทั้งหมด 421 ครั้งโอ้โห ถามว่าเพิ่มขึ้นเยอะไหมเพิ่มขึ้นนะฮะ ปีที่แล้วเกิดทั้งหมด 421 ครั้งเพิ่มขึ้นกว่าค่าเฉลี่ย 396 ครั้งตั้งแต่ปี 2000 หรือในรอบ 22 ปีผ่านมา กำลังจะบอกอะไรเราครับ กำลังจะบอกว่าโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆกำลังจะบอกว่าภัยพิบัติธรรมชาติมาแรงขึ้นเรื่อยๆจะบอกว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้นถี่อยู่เรื่อยๆในรอบ 22 ปีผ่านมาเฉลี่ย 22 ปีจะมีภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้นเฉลี่ยปีละ 396 ครั้งแต่ปีที่แล้วดันเยอะถึง 421 ครั้ง ปีที่เราร้อนกันเยอะไหมครับหมายถึงอากาศร้อนร้อนจีร้อนจ๋ากันเยอะไหมฮะปีที่แล้วน้ำแล้งภัยแล้งกันเยอะใช่ไหมครับนี่มันก็จริงเศรษฐกิจจีนในปีที่แล้วที่ย่ำแย่โตแค่ 3% หนึ่งในปัจจัยหนึ่งคืออะไรฮะภาวะภัยแล้งในจีนแผ่นดินใหญ่จนกระทั่งทำให้น้ำในแม่น้ำสำคัญในเมืองจีนที่พาดผ่านหัวเมืองใจกลางเมืองสำคัญเนี่ยเห็นแต่ท้องตะกอนของ แม่น้ำ และมีบางเมืองบางมณฑลในจีนปีแล้วเป็นภัยแล้งหนักที่สุดในรอบ 150 ปี ส่วนพายุส่วนพวกประเภทน้ำท่วมที่เห็นกันบ่อยมากโอ้แสดงว่าปีที่แล้วนี่หนักจริงๆนะฮะจนกระทั่ง จำนวนของการเกิดภัยพิบัติสูงกว่าค่าเฉลี่ยใน 22 ปีผ่านมาของโลกนะครับอาจจะไม่จบฮะ AON บอกอย่างนี้ครับว่าภัยพิบัติที่สร้างมูลค่าความเสียหายมากนั้นเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้น ในตลาดที่มีการประกันแบบครอบคลุมเป็นวงกว้างและเป็นตลาดประกันภัยที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งอันนี้น่าจะเป็นจุดดีจุดดีคืออะไรทราบไหมฮะ จริงๆถ้าเรากางแผนที่โลกกันออกมาเดี๋ยวเราก็จะเห็นว่าภูมิภาคที่มักจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติถี่และบ่อย มากที่สุดจะหนีไม่พ้นอเมริกาเหนือและยุโรปเอเชียตามมาครับแม้ว่าจะยังไม่เยอะตะวันออกกลางนั้นแทบจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเราก็จะพบว่าเนี่ยอย่างพวกตลาดอย่างเช่นอเมริกายุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคำนึงถึงความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติไว้มากกว่าในภูมิภาคเอเชีย เพราะฉะนั้นการซื้อประกันของพวกองค์กรห้างร้านที่อยู่อาศัยบ้านเรือนเนี่ยเขาก็จะซื้อไว้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังโชคดีครับว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นถี่และมากที่สุดในรอบ 20 ปีเนี่ยมันไปเกิดในภูมิภาคที่เขาใส่ใจเรื่องของการซื้อประกันเพื่อป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ AON ก็มองต่อไปครับว่าในปี 2022 เนี่ยนะฮะหลังจากที่มูลค่ามันเสียหายรวมๆ 10.33 ล้านล้านบาทนี่นะครับจะมีคนเสียชีวิตจากภัยพิบัติธรรมชาติเมื่อปีที่แล้วประมาณ 31,300 คน และในจำนวนนี้มากกว่า 2 ใน 3 นะครับ หรือมากกว่าประมาณ 60% เนี่ยเกี่ยวกับคลื่นความร้อนในยุโรปช่วงมิถุนายนถึงกรกฎาคมหรือว่าซัมเมอร์ของยุโรปเมื่อปีที่แล้วด้วย นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย Swiss Re หรือว่าธุรกิจรับประกันภัยต่อเนี่ยนะครับเขาเคยประเมินตัวเลขเนี่ยซึ่งก็สอดคล้องกับ AON Swiss Re เขาประเมินไว้ว่า1ธันวาคมปี 2022 นะครับบอกว่ามูลค่าความเสียหายภัยพิบัติทั่วโลกในปี 2022 เนี่ยจะสูงถึง 115,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าพอ AON เขาไปรวบรวมมาเนี่ยมันขึ้นไปอีก1เท่าคือเป็น 333,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ถือว่านี่แหละครับ ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าถ้าหากว่าเรา ไม่ช่วยกันให้โลกมันเย็นลงไปกว่านี้ไม่ว่าจะเย็นลงโดยธรรมชาติเย็นลงโดยอารมณ์มนุษย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยความเสียหายมันมาทั้งนั้นครับ คือถ้าโลกร้อนและโลกไม่เย็นลงเดี๋ยวก็จะได้เห็นเนี่ยฮะน้ำท่วมแผ่นดินไหว คลื่นยักษ์ถล่มสึนามิมาคลื่นความร้อนเต็มก็จะมาเรื่อยๆอย่างฝุ่น 2.5 นี่ก็ใช่นะครับและถ้าอารมณ์มนุษย์เย็นลงมาได้มันก็คงไม่เห็นเรื่องปาดไปปาดมานะบีบแตรนิดแล้วเป็นโรคแพ้เสียงแตรอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็อาจจะลงมาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับดูแลรักษาโลกนี้อยู่กันไปนานๆกันนะครับ